ดีครับก็วันนี้เนี่ย ผมจะมาจัดอันดับ 10 อันดับสัตว์บกที่ดุร้ายที่สุดในเกมโซวีโว้คราฟนะ มาดูกันว่ามีอันดับ มาดูกันเลย อันดับที่ 10 หมาป่าสีเทาและหมาป่าโคโยตี้ หมาป่าทั้งสองตัวนี้ก็มีความดุร้ายเหมือนกันนะถึงแม้จะเป็นสัตว์ที่ ดุไม่ค่อยมากนะแต่ว่าก็ โหดร้ายเหมือนกันนะในตอนกลางคืนโอ้ my god โอเคต่อไปอันดับที่ 9 อันดับที่ 9 ก็คือหมาป่าไฮยีน่า อันดับที่ 9 หมาป่าไฮยีน่าก็เป็นสัตว์ที่ ดุร้ายเช่นกันนะ โอเค ดุร้ายเอาเรื่องนะ อันดับที่ 9 ส่วนอันดับที่ 8 ก็คือวัวกระทิงนะวัวกระทิงไม่ได้เอาออกมานะวัวกระทิงนั่น อันดับที่ 8 แล้วใช่ไหมอันดับที่ 8 แล้วก็อันดับที่ 7 ก็คือมนุษย์หมาป่านะไม่ได้เอาออกมาเหมือนกันนะ มนุษย์หมาป่านี่ก็จะโหดร้ายขึ้นมาหน่อยนะ แต่ผมไม่ได้เอามานะเพราะแต่นี่คือการจัดอันดับเฉยๆนะครับ สัตว์ที่ดุร้ายมากโอเค มนุษย์หมาป่าอันดับ 7 แล้วใช่ไหมต่อไปอันดับ 6 ครับก็คือเสือดาวกับเสือจากัวดุร้ายเช่นกันนะต่อไป อันดับที่เท่าไหร่อันดับที่ 5 เจ้าป่าของเราก็คือสิงโต มาสิงโตนี่คือเจ้าป่าเลยนั่นเองดูสิตัวของมัน เองไม่เหมาะกับที่นี่นะ จริงๆแล้วสิงโตมันถึงแม้จะเป็นเจ้าป่าแต่ก็อยู่ในไบโอม แอฟริกานะโอเคต่อไป อันดับที่ 4 นะก็คือ เสือโคร่งนะ ไปเร็วๆเลยนะอันดับที่ 4 แล้วอันดับที่ 3 ก็คือหมีทั้งสองตัวหมีน้ำตาลแล้วก็หมีดำนะอันดับที่ 3 อันดับที่ 2หมีขั้วโลก นะแล้วก็อันดับที่ 1แรด สวัสดีเจ้างวงช้างโอเคไม่ใช่เจ้านอแรดโอเค นี่นะ 10 อันดับนี้เลย อาจจะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับโอเค ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม